มันอยู่ไหนวะไอ้ตัวเล็กมันอยู่ไหน เฮ้ยตัวเล็กมานี่จะไปไหนยายได้ตามเองเข้าบ้านเข้าบ้าน มานี่จะไปไหนเข้าบ้าน มันจะน้อยซอยน้ำจับไอ้ดอกไม้เข้าบ้านเร็วๆเข้าบ้านเลยยายให้มันจับเนี่ย โอ้ เข้าบ้านเร็วๆเข้าบ้านเร็วๆเข้าบ้านเร็วๆสกปรกนั่นเห็นบ่ถือยายให้แท้มึงถือไส้บ่นี่มึงตายแท้ๆเลยบ่นี่ ไปเข้าบ้านเร็วๆโอ้โหตัวเองตีนเปื้อนหมดแล้วเอามันเลยเฮาแล้วเขาก็ใส่ลายมันบ่นี่เฮา ใส่มันเลย
เอ้ยเฮ็ดหยัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามา เอาไปก็บ่เอิ้นวะ
แหมมันเพิ่งอาบน้ำบัดนี้ ผู้ใดเปิดออกมา
ผู้อื่นบ่ว่าดอกแต่ว่าบักอันนี้ล่ะนี่
แม่อีนี่ก็เล่นเปื้อนเลยว่างั้นเพิ่งล้างตีนนะเพิ่งบาด
บ่เกี่ยวนะจ๊ะเด้อไม่เกี่ยวนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะหนูไม่ได้เล่นเปื้อนขนาดนั้นนะ ไปดีกว่าเห็นนายงทรงปะกิ้วแล้วไม่อยู่แล้ว อันตรายแถวเนี้ย อ้าวประตูปิดอีกแล้วทำไมเมื่อกี้เปิดอยู่วะ แล้วจะเข้ายังไงเนี่ย ฮัลโหล ใครที่อยู่ข้างในเปิดประตูให้ข้างนอกหน่อยข้างนอกยานจะยงโทไม่แซ่มาตีค่ะ เมื่อกี้เขาทำยังไงวะ
เรียกเราเรียกเขาไหม ปวดแล้ว
หนูโดนรังแกยาย ไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนขนาดนี้ช่วยพูดให้หนูได้ไหม ช่วยพูดให้หน่อย
ยายจะตียายจะตีแม่มันนี่
หนูเห็นกับตาเลยจ้ามันไปเล่นยาย
ไม่ต้องเข้ามา
มันไปเล่นไส้ยายอีนั่นน่ะ
ค่ำก็ไม่ต้องเข้ามา
อีหยังคือบอกจังสิเปิดประตูยายจะปิดปิดทำไมอ่ะโอ้ยายอย่าปิด ยาย ทำไมไม่ให้พวกหนูเข้าทำไมให้แต่มันเข้าอ่ะ ทั้งที่มันเปี้ยนอ่ะเนาะ บ่เข้าใจยายก็กันเป็นหยังยายไปไหวเขาเข้าบ้านเขากับบ่ได้เปื้อนขนาดนั้นนี่ล่ะ
ก็ว่าอยู่อีหยังวะ บ่น่าออกมาเลยกูอยู่ทางในก็ดีอยู่แล้วว่างั้นน่ะ
อะไรวะ แล้วเราก็ต้องเป็นหมาที่ถูกทิ้งอยู่ข้างนอกคอกนี้นี่หว่า ห่อนได้ปะเนี่ยอยากกินน้ำก็อยากกินมันไปแล่นมาเมื่อยปะเนี่ย
เฮ็ดจังไดเฮาบัดนี้นั่งถ่าทางนอกตัวเขาบ่ให้เข้าทางในเนาะ
เออหิวน้ำครับอยากเข้าไปข้างในอะไรเนี่ย เป็นหูกลิ่นมาแต่ไกลเลยนะเนี่ย
ทำไมมันเข้าไม่ได้อะ เปิดประตูยังไงอะระบบเมื่อกี้ใครเป็นคนเปิดอะแต่มันไม่เปิดใหม่หน่อย มันทำยังไงอะมันเป็นระบบอะไร auto หรือ pilot หรือว่า manual เนี่ย หรือว่าเป็นระบบดิจิตอลเซมพิเจ้าเปิด มันเปิดไม่ได้นะเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราอดตายกันแน่ๆเลยถ้าเราจะอยู่ข้างนอกเนี่ย
มึงอีจมหาจะแจกอีหยังนู่นนี่เขาก็จะได้ให้เฮาเข้าเฮาไปเล่นเปลี่ยนมากกระจายจักหน่อยก่อน
นั่งรอครับนั่งรอจนกว่ายายจะให้อภัยเราและให้เราเข้าบ้านครับ
เอาเร็วๆเปิดหน่อยให้เปิดเป็นน่ะ เปิดไม่เป็นกูไปเล่นต่อก็ได้มันไม่ได้สนใจเลยหรอก ไปดีกว่า ตรงไหนที่สกปรกตรงนั้นต้องมีเราโอ้คิดแล้วคิดไปคิดมาไม่ไปดีกว่าน่ะไม่ได้เข้าบ้าน ยิ่งไม่ได้เข้าอยู่ โอ้ คิดไปคิดมาไปเล่นดีกว่า คิดไปคิดมาไม่เล่นแล้ว